สวัสดีค่ะ วันนี้กิฟกี้พามาเที่ยวที่น้ำตกเจ็ดคตนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทางเข้าป่าที่จะไปถ่ายเห็ดแชมเปญนะคะ ก็เป็นจุดกลางเต็นท์ค่ะ แต่ว่ายังเดินไม่ถึงน้ำตกเจ็ดคต เดี๋ยวจะให้บรรยากาศดูบรรยากาศกลางเต็นท์ ตอนนี้บรรยากาศก็ฝนตก
ฝนพรำๆ
เรื่อยๆเลยนะคะ ตกตั้งแต่มาถึงช่วงสักประมาณบ่ายโมงกางเต็นท์เสร็จก็ตกหนักเลย แต่ตอนนี้เรากางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะไปล่าเห็ดกันนะคะ ไปเลย
ทางมันสวยอะ แสงมันสวยมาก
สวัสดีครับ ผม AB ฟุกครับ วันนี้เราเข้ามาป่าเจ็ดคตครับ
สวัสดีค่ะ เอวีนุชี่ค่ะ
สวัสดีครับ ABS ครับ เหมือนเบรกเลยอ่ะ
AB กิฟกี้ค่ะ
อืม
ลุยกันเลย
เออ
ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางที่จะเดินไปน้ำตกนะคะ ก็ฝนตกหนักมาก แต่ยังไม่เจอเห็ดแชมเปญเลย
อาจจะต้องถอยทัพ
คงต้องถอยทัพกันวันนี้ ความหวังก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้าค่ะ ว่ามาเดินดูอีกรอบนึงว่าจะเจอหรือเปล่า แล้วลุ้นกันอีกทีนึงว่าฝนจะตกไหม
อืม อืม
แต่ตกยังไงพรุ่งนี้เราก็สู้ แต่วันนี้เราขอไปถอยทัพเพื่อเติมพลังของเราก่อนนะคะ ก็วันนี้อีกวันหนึ่งแล้วนะคะ โชคดีที่ฝนไม่ตก หลังจากที่เมื่อวานนี้เดินทางแล้วฝนตกตลอดเลยไม่ได้อะไรเลย น้ำตกก็ไปไม่ถึง วันนี้เราก็จะมาล่าเห็ดแชมเปญกันอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะมีพี่เขานำไป
น้อง
เพราะว่าเมื่อวานนี้เขามาเขาบอกเขาเห็น เราก็จะตามไปดูว่ามันมีจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไง เยอะหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ไป
สมาชิก นี่ค่ะ ก็ไม่รู้ว่ากำลังถ่ายอะไรกันอยู่
ถ่ายฮานอน
ฮานอน
ฮานอนโอ้เห็นฮานอนไหมครับ
ซูมไปเลย ซูมได้
อยากจะส่องงี้ส่องชี้บนชี้ขึ้นบน
อันนี้คันนะเนี่ย อย่าไปโดนมัน
ชี้ขึ้นข้างบน
หนอนตัวนี้ถ้าหนอนขนพวกเนี้ย โดนมันจะคันมาก ถึงขั้นแบบคนแพ้เลยก็มี
เราต้องอยู่ข้างหลังหนอนอะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับพี่อนุนะ อันนี้ผมไม่ได้หักนะครับ <laughs> หักเอง เงี้ยว
เห็นไหมที่รักเห็นเปล่า
เห็นเนี่ย
นี่
เดี๋ยวไปตัดเอาช็อตนี้ขาย
ช็อตที่หนอนเดินเพราะว่า
แต่มันจะได้ไม่ได้ตรงที่มีเสียงฝัดแวบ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 กันเนี่ย
ก็ไม่ต้องใช้เสียงดิ เราไม่ต้องขายเสียง
ไม่ได้ใช้เสียงแต่แสงแฟลชมันปั๊บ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 อยู่
อ๋อ
มดเต็มเลย
ไม่ใช่มดอะปวกล้วนๆเลย
ค่ะหลังจากที่เราเดินเข้ามาในป่าเรื่อยๆนะคะก็เริ่มเหมือนเป็นป่าดิบชื้นขึ้นเนาะต้นไม้ก็จะเยอะขึ้นเป็นทางที่คนไม่ค่อยเดินเข้ามาค่ะเราก็ได้เจอกับเห็ดแชมเปญที่เราตามหาแล้วซึ่ง เยอะมาก เยอะพอสมควรค่ะแล้วก็มีกอนี้ถือว่าเป็นกอที่สมบูรณ์ที่สุด สีสวย ดอกก็ค่อนข้างสมบูรณ์ เนี่ยค่ะเห็ดแชมเปญที่เรากำลังตามหากันอยู่มันเป็นหน้าตาเป็นแบบเนี้ย ที่เดินหาเข้ามาสักประมาณเกือบเกือบกิโลได้เดินเข้ามา ในเส้นทางศึกษาธรรมชาติเรื่อยๆอะค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างหน้าต่อคาดว่าน่าจะเป็นทางที่สามารถไปทะลุกับน้ำตกได้เพราะนั่งจากตรงนี้จะได้ยินเสียงน้ำตก ก็ไปดูกันว่าข้างหน้าจะมีอะไรนะคะไปเลย โอเคค่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่น้ำตกเป็นน้ำตกเล็กๆอะค่ะเป็นเหมือนทางน้ำไหลไม่ได้เป็นน้ำตกใหญ่ที่คนสามารถเล่นได้นะคะระหว่างทางที่มาน้ำตกก็ จากจุดเมื่อกี้ก็ยังไม่เจอเห็ดหรือเจออะไรที่ น่าถ่ายเลย ก็คาดว่ามันไม่มีทางที่จะไปต่อแล้ว เราก็คงต้อง เดินกลับทางเดิมเพื่อ สำรวจเส้นทางเก่าแหละว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็ ไปจุดกลางเต็นท์แล้วเราไปดูว่าวันนี้เราได้รูปกันพอใจหรือยังแต่ละคน อิ่มหนำหรือยังกับการถ่ายรูปเห็ดวันนี้ไปเลยค่ะ แล้วถ่ายตรงนี้ปะ
เขา
โอเคค่ะ
อ่า
หลังจากที่เราเข้าไป ในป่านะคะ เพื่อล่าเห็ดวันนี้ก็
อย่ามาใช้คำว่าเรา แกไปคนเดียว
<laughs> ตอนนี้เราได้ออกมาแล้วนะคะ ก็อาบน้ำเก็บของเตรียมกลับบ้านเรียบร้อยแวะเติมพลังนิดนึง ก็จะมาโชว์ผลงานที่เราไปล่ากันมาว่า เจอไหมได้ไหมอะไรยังไงนะคะ
อ่า
ก็
เริ่ม
เนี่ยค่ะสมาชิกของเรา
โย
ส้มตำไหมส้มตำ
เป็นไงบ้างคะวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในการเจอไหมในการไปหาเห็ดไหม
โยโย
เมื่อวานอ่ะฝนมันตกหนักมาก เสียใจเลยล่ะที่ว่าไม่ได้แล้วทำให้แบบวันเนี้ยตอนเช้าท้อไม่อยากไปแล้ว
เหมือนทำใจแล้วนะว่าเราวันคือทริปนี้เราจะไม่ได้เห็ดกันแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วก็ เดินก็มีโอกาสได้เจอน้องที่รู้จักกันไม่ได้รู้จักที่เนี่ยแหละที่ฟุกรู้จักมา
พี่ฟุก
สองคนเขาพาไป ตอนเจอครั้งแรกเจอแค่ดอกเดียว ดีใจกันมาก ดีใจมากจนแบบเดินมาเรื่อยๆเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วหลังเริ่มแบบแม่งแค่นั้นแหละก็เยอะเยอะจริงๆ ก็ได้เห็ดอย่างที่ตั้งใจมา
สวยเนาะได้เนาะได้เห็ดได้แมลงได้หนอน
อืม
ก็ถือว่าวันนี้ทริปที่จะมาล่าเห็ดก็ mission complete นะ
ขอโชว์ผลงานหน่อยครับ เริ่มจากครับท่านแรกครับ
อันนี้เป็นผลงานของพี่ฟุกนะคะ
เป็นเห็ดแชมเปญ3ดอกเรียงติดกัน
โอ้งดงามงดงาม
อธิบายแบบว่า
ถ่ายด้วยความสามารถพิเศษสุดๆมือเดียวด้วย
อ่าฮะอ่า
อันนี้ถ่ายด้วยเลนส์ macro
ถ่ายด้วยเลนส์ macro
โอเค
manual
อ่าอีกท่านหนึ่งครับ
นี่เป็นเห็ดขนครับ ถ่ายด้วยแฟนครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ครับก็ใช้เทคนิคยิงแฟลชย้อนแสงมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อแสงมันสะท้อน
กินละกินแล้วสอง
โอเคโอเค
ได้ไหม
ภาพนู่นน่ะ
เดี๋ยวขอสะท้อนนิดนึง
เดี๋ยวค่อยไปลงรูปแท็กรูปมาสักรูปหนึ่ง
ได้ ก็มุมมองที่คิดว่ามัน ถ้าถ่ายแบบให้มันเป็นรูปเห็ดไปมันก็จะดูปกติผมก็เลยพยายามให้มันเป็นมุมมองของไข่สักอย่างสองฟองวางอยู่
อ่าโอเค
create ขึ้นมาว่าคนจะดูออกไหมว่าเป็นรูปเห็ด เนาะ
นะไข่มีขนด้วยนะเรื่องของเรื่อง
อ่าโอเค
ไข่ตัวอะไรไม่รู้ไข่พี่เอสอ่ะไข่พี่เอสมีขน
เอ๊ะ
โอเค
แล้วก็ทุกคนโชว์อะไรนะโชว์เป็นเห็ดแชมเปญใช่ไหมอันนี้ก็ขอแบบว่า แตกต่างมานิดนึงไม่อยากซ้ำ
ไม่นิดนึงอ่ะเยอะเลยนะ
ก็ เป็นเห็ดเขากวางซึ่งเราก็สามารถเจอได้บริเวณเดียวกันกับเห็ดแชมเปญ
โอ้
ใช่เปล่า
อ่าสวยงาม
จริงๆมีเห็ดขนก็ถือว่าสวยเนาะจะเป็นลักษณะคล้ายกับ
ข้าวเปล่านี่เขาให้สองจานนะคุณ
เห็ดแชมเปญเหมือนกัน
ฮะ
อันนี้ค่ะ
อืม
เราฝั่งประสงค์
ครับ
ก็ผลงานถ้าอยากดูรูปเต็มๆนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้ตามFacebook ของพี่ๆเขาที่ลงแล้วก็จะติดแท็กกันให้ดูนะคะ
ขายข้าวสามจานนะ
โอเค
โอเคค่ะ ไว้ทริปหน้าเราเจอกันใหม่ว่าเราจะไปที่ไหนอะไรยังไง อย่าลืมติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับทุกท่าน
กินก่อนกินก่อน
เด้โอเคมีอะไรกินบ้าง
คนเขากำลังพูดว่าข้าวสามจานนิสัยไม่ดี
ชิวๆไง
จะเอาแบบ ดิบเกินดิบมากอ่ะ สดด้วยเอาความสดอ่ะพี่เอสเอาข้าวก่อนเลย
ไม่มี story